ครับผมก็สวัสดีนะครับ มาดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆของทีมงานกันหน่อย นะครับสายล่องพิบูล ยังนิ่งสงบครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถเนี่ยยังเงากันอยู่ อีกสักหน่อยก็จะฝุ่นท่วมแล้วครับ แสงแดดอ่อนๆส่องกระจก บรรยากาศยามเช้า ทีมงาน สายล่องพิบูลนะครับ จากอำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี หน้างานวันนี้ก็อยู่ที่ บริเวณปากทางบ้านสำโรงครับตำบลบ้านปือ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หกล้อทั้งหมดห้าคัน คนขับแมคโครยังไม่มาใช่ไหมนี่ ฮะ โอ้คนขับแมคโครยังไม่มาครับถึงว่าทำไม
เช็คให้ทุกวันนะครับ
นี่สองโมงแล้วนะนี่
เช็คให้ทุกวันครับ เข้ามาขับอย่าง
<laughs>
คนขับก็ขับซื้อ
เสีย
อัดจรีก็อัดให้ครับ
<laughs>
ๆวันละห้าร้อย
เออก็จ้างมาขับไม่ได้ไม่ได้จ้างมาเช็ครถ
โอ้มันต้องมาทำบ้างเยอะ
<laughs> เออ คนขับหกล้อบนแล้วครับ มีอะไรจะฝากถึงคนขับแมคโครไว้นี่
ไม่ฝากครับ
ให้รีบมาใช่ไหม <laughs> อย่าลืมไปเอาต้นมะขามเทศลงในเด้อ
นี่มาถ่ายข้างในหน่อยหน่อยครับ
เอานี่เฮ็ดหยังนี่
เพี่พี่มาถ่ายคนไหนไงคนแน่พี่โอ้ย
บอสนี่เฮ็ดหยังนี่
อันใช่ เกียร์ครับ
เสียหนึ่งเฮ็ดหยังอยู่ล่ะ โอ้เท่าแก่อยู่นี่นี่เอง ถึงว่าว่าแต่ไปไหน
เอาบอกว่าสิบเจ็ด
เปลี่ยนโอลิงคอนโทรล
ถอดเตี้ยเหรอ
เสียหนึ่งลุยเองเลยครับ
ไม่จ้างหรอก
ฝันดีบ่เมื่อคืน ฮะ ฝันดีบ่เมื่อคืน
ไม่ไม่ต้องทำแย่คุณ มันไปซักผ้า
เตี๋ยจะไปนอนรีสอร์ทเตี๋ย
บัว
<laughs> นึกว่าไปนอนรีสอร์ทบอดิสอยู่หลังรีสอร์ท ทางนี้เสร็จแล้วบ่
ตัวนี้เสร็จแล้ว เฮ้ยเย็น
ไม่ก็จะมันแม่นหมื่นครับ
นี่ห้องคนขับ กำลังเปลี่ยนโอลิง control ครับ มันรั่วซึม เนื่องจากใช้งานมานาน ได้อะไรกินข้าววันนี้ เสียบอย ได้หยังกินข้าว
อุ่นเลยนี่ครับ อุ่นเนี่ย มันขึ้นมาหลายบทมันกินหมูด ครับ
อุ่นแหนม ได้ต้มไก่ติมาขึ้น
ขึ้นว่าเด็กต้มไก่ กินแตลกกินกับบ่เบิด
โอ้ลูกชิ้นก็หนึ่งจาน กระเทียม อันนี้กระเทียมภาคเหนือ
จะเสียนี่ยังกินเด้อ
กินกาแฟไป
บัวครับ
เข้าห้องน้ำหรือยัง
ห้องน้ำเขาแล้ว
ห้องน้ำกี่ไร่นะ
ห้องน้ำประมาณสองสามร้อยไร่ครับ
<laughs>
เลือกเอาเลยครับว่าจะเข้า วี ไอพีตรงไหน
นี่แหละครับห้องน้ำ ห้องน้ำสองสามร้อยไร่ของเสียบอย
แต่ฝั่งนู้นผมผม วี ไอ พี ผมจองแล้วครับของใครของมัน
บอก <laughs>
เฮ้ยไปฝั่งไหนฝั่งนี้หลวงพี่จองแล้วนะเว้ย
ถ้าเกิดมาพร้อมกันห้าหกคนนี่ ทำไงเนี่ยไปจุดเดียวกันทำไง
ฮะ ก็ ของใครของมันไงห้องน้ำใครห้องน้ำมันนี่จังวะ
<laughs>
จะอีจะอี ผมก็ยังบอกว่าห้องน้ำใครห้องน้ำมัน
ไปเลยทั้งหมดเลย
โอ้ น่ากินเลยครับ แหนมแหนม แหนมเมืองไหนเนี่ย
แหนม ไม่รู้เมืองไหนครับ
เมืองอุบลบ่
สื่อมาจากของจังหวัดไหน
นี่ครับเสียบอยก็เปลี่ยนออกแล้ว
กินแหวเลยนั่นนี่
ได้ยางใหม่เรียบร้อย
ยางผมเลยนี่เนี่ยผมเอามาสเปรย์นี่สเปรย์ไม่กลัวหรอกไอเรือใบอ่ะ
สบายสบายเลยเนาะ
สเปรย์ผมเยอะ
ให้เขาวางเลยใช่ไหม
เออสเปรย์ผมเยอะเนี่ยสามเส้นเลยสเปรย์เนี่ย
ช่วงนี้เรือใบที่ แถวแถวอำเภอกระสังก็จะขายดีหน่อยครับตะปูมีทุกขนาดเลย
ออกหอดข้าวดิ ออกข้าวดิ
ออกช่องเจ็ดสีด้วย
เออ ผมขอไปเบิ้งแล้ว
มีทั้งปลอกกระสุนมีทั้งอะไรโอ้ เยอะแยะมากมายครับ
หัวกระสุนสองอย่าง
เมียเอาขอบ
ฮะ
ไว้
ครับ
เมียเอาขอบเลยมึง
ฮะ
ครับเป็นคู่
ยังก็
ครับเป็นคู่ได้เมียเอาขอบ
สแกนเบ้าหน้าแป๊บนึงก่อนสิไปไล่สดต้องสแกนหน้าก่อน
สแกนหน้าดิเอา
เอามันมองเห็นไหมเนี่ย
เก็บยัง
ไผมานะ
สแกนรถคันนั้นแม่จะได้มันเขาบอ
ผมสิแกนเดี๋ยวมันได้อยู่
มันขึ้นมาไหน ตรวจสอบไหม
แกนมันเนาะ ยังไงบุญ
เอามาแล้วครับมาแล้ว
ช่วงเดียวช่วง
เอาเจ้าคือใส่ไม่เจ้าให้ได้เราสแกนหน้าหรือใส่ใส่เอาหน้าไปสแกน
คนขับมาแล้ว
อ๋อให้เจ้ามูที่เจ้าสแกน
ฮะ กำลังเปลี่ยนไอ้นั่นอยู่ เปลี่ยนโอลิงอยู่
มันขั้นไหนอยู่
บัตรของวุ่นเนาะดีๆเขาเสยหมู่บ้าน ได้ได้น้ำเขาอยู่
มันเขาโอรแรกมันที่เขาสองพันก่อน
มันเข้าแล้วแต่มันมันเขาเขาใส่ซิดมาได้
ใส่ไปแล้ว
ฮะ
มันมันมันเนี่ย
แอปมันเขาใส่ซิดมาได้
บางคนอ่ะไปหลังบ้านมันมันบอกเราอยู่ว่าใช้ได้สองพันเนาะแต่ว่าพอเราเข้ากระเป๋าตังค์เข้าไม่ได้
เนี่ย แม่นเก่าเล่าชนะมาได้มันบ่มีมันมีคือ
บอมันอุ่นว่าระบบมันล่ม
มีแต่เหล้าแพ้ติ
มีแต่เรา
เพราะว่า
เราหากินเอง
เพราะว่า เพราะว่าของตีหมือว่ามันบอกว่าไม่พบข้อมูลเด้
<laughs>
วันนี้พ่อมาเมื่อนี้มันสแกนหน้าได้
เออ
คล้ายๆว่าผู้ใดก็เฮ็ดนอจักงอสิหันข้อมูลไปใส่เนี่ย
โอ้มันสำคัญมันเขาใส่เราชนะมาได้ดิเด้รอ
รอบอโอ้เขาเป๋าตังค์เลยนะ เขาเป๋าตังค์หรือว่าเขา
นี่ก็เป็นหม้อแปลงไฟครับผม จากสิบสองโวลต์ก็เป็นสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์ตอนนี้
ของตียกเครื่องเดียวมือเศร้าก็ได้
นี่ตัวนี้สิบสอง ตัวนี้สองสองสี่ ใช้สว่านได้สบายๆครับ
แกนอีกแล้วเศร้า
สแกนหน้านะ
เห็นเขาได้กับสแกนอีกแล้วเศร้า
อยู่กลางทุ่งนาก็มีไฟฟ้าใช้ได้ ฉุกเฉิน เครื่องละเท่าไหร่ไม่รู้
มาแตาเศร้าแต่เสีย
ฮะ
มาแตาเศร้าเสีย
ข่อยมาจอบอยู่แถวนี้โดนแล้ว <laughs>
เขาอันเขาอัน
ชอบเสียหนึ่งว่ะ
เออ
เอาไปเอามาเขาบริจาคตั้งหกล้านได้หลายกว่า
จอบเทียหนึ่งว่ามี รถงามๆเขาบอพอ
เราชนะอีก หกล้านเหรอแม่ อันยอดบริจาคเนี่ย ได้หกล้าน โอ้ยสิได้โตไหม
เซ็ตนี่
น้ำหมอกยังไม่จางเลยครับ ยังเปียกๆอยู่เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศ
โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าหายากเด้แม่ผัวจังสั่นนะแม่ผัวพาลูกไผ่ไปหาลูกชาย
อ่ะดูกันแค่นี้ก่อนครับผม
นอย่างคือเลย
เดี๋ยวไว้ดูต่อ
โอ้ยอยู่กินน้ำกันซุมือเนาะ
นี่ที่หลับที่นอน
เพราะว่ามันตัวเมียมันสิบ่เขาเอง จังไหนเดี๋ยวไปแต่งงานเหรอ
อย่างนี้แต่งงาน
ไปชมต่อนะครับ
เขาเว้นเพราะว่าเขาเว้น
ตอนที่
จัดการแต่งงานผมใหญ่เลยเลย
ทีมงานจะ ลุยกันนะครับผม
ไปเขาเว้นเนาะ
ดูบรรยากาศวันนี้ว่าจะเป็นยังไง
จัดการแต่งงานผมใหญ่เนาะ
ลูกสาวก็เป็นตาหักสมนะ
นะครับ เจอกันใหม่ครับ